ตอนนี้เราวิ่งมาน่าจะประมาณ แปดสิบเก้าสิบ โลแล้วนะเพื่อนๆนะ เดี๋ยวมา กินข้าวกันก่อนครับ นี่ Xmax เรานะ นานๆได้ออกทริปสักที โอ้โห คนออกทริปเยอะอยู่นะครับวันนี้เห็นหลายคันเนี่ย ของเต็มหลังเลย แวะกินไก่ย่างครับ ร้อนๆ เดี๋ยวปรับ ตอนนี้ผมปรับโช้คไว้หกนะ เดี๋ยวจะปรับ ปรับขึ้นไปอีก อ่า เป็นสี่นะครับ ลดลงไปสองนะ เพราะว่ารู้สึกว่า โช้คมันจะนุ่มไป อ่า เหลือสี่ ไก่ย่าง ไก่ย่าง ควันขึ้นเลย โอ้ น่าอร่อย มีเป็นตัวนะ มีเป็นขา ปีก แล้วก็เครื่องใน โอ้เต็มเลย นู่น ในนี้ก็มี ตอนนี้เวลา เจ็ดโมงแปดนาทีนะครับ เราวิ่งมา เก้าสิบหกจุดสาม กิโลเมตรนะครับ อุณหภูมิอยู่ที่ สิบหก องศานะ เดี๋ยวมานั่งกินข้าวกันครับ ไก่ย่างร้อนๆ กับข้าวเหนียวร้อนๆ ไป จอดรถก่อนครับ ตอนนี้เราแวะเข้าห้องน้ำนะครับ หลังจากที่ออกมาจากร้านกินข้าวเมื่อกี้นะครับ ร้าน ไก่ย่าง อร่อยมากนะครับเมื่อกี้ ตอนนี้แวะมา เข้าห้องน้ำครับ ก่อนออกเดินทางกันต่อ ตอนนี้ของเราก็ มีเหมือนเดิมนะครับ ใต้เบาะ แต่ว่าเราไม่มีเครื่องครัวมานะ ใต้เบาะมีเก้าอี้สองตัว แล้วก็ ที่นอน ที่นอนอันนี้นะครับ หนึ่งอัน แล้วก็อีกอันหนึ่งก็เอามาไว้ข้างบนแทน ในนี้ก็จะเป็นผ้าห่มหมอน แล้วก็มีทาร์ป มีแผ่นปู มีเก้าอี้ แล้วก็ในนี้ก็จะเป็น เสื้อผ้านะครับ หน้าหนาวก็เอาเสื้อผ้ามาเยอะหน่อย นี่ครับเมื่อวานเราไปเปลี่ยน เปลี่ยนยางมานะ ยางยังใหม่อยู่เลย เจิมทริปนี้ทริปแรกเลย แล้วก็ผ้าเบรกเนคเตอร์นะครับ สีแดงข้างใน เปลี่ยนมาเมื่อวาน ผ้าเบรกหมด ดีนะเห็นก่อน ยางก็เป็นเบอร์ร้อยยี่สิบนะครับ เป็นเบอร์เดิม เบอร์เดิมร้อยยี่สิบ ของของ Pirelli นะครับ ตัว ตัว Angel นะครับ Angel Scooter ก็ใช้ ใช้ ยี่ห้อเดิม รุ่นเดิม น่าจะเหมาะสุดแล้วสำหรับ Xmax เรา เดี๋ยวไปดูยางหลังครับ นี่ ยางหลังก็เป็นแองเจิลนะ ของ Pirelli เหมือนกัน แล้วก็โช้คครับโช้คผมปรับ ปรับไปสี่ สี่ระดับนะข้างบนสี่ ข้างล่างแปด แล้วก็ ปรับ preload ลงสี่รอบนะครับ ทั้งสองข้างเลยเดี๋ยวไปดู feeling ว่าจะเป็นยังไงนะ เพราะว่าตอนที่ขับมาปรับ ปรับแปด ปรับแปดมัน มันจะรู้สึกว่ามันนุ่มมันนุ่มไปมันเหมือนมันมันในนี่มันยันนะครับ อ่ะเดี๋ยวรอตอนนี้ก็น่าจะเจ็ดโมงหน่อยๆแล้ว โอเคเจ็ดโมงห้าสิบห้าเพื่อนๆสตาร์ทรถ อุ้ย ยี่สิบองศานะ แดดออกแล้วนะ
แม่ฮ่องสอนสิบสามองศาตอนนี้
เหรอ
อืม
อัตราสิ้นเปลืองอยู่ที่ ยี่สิบเจ็ดจุดเก้า นะครับเราขับมาเมื่อกี้
เมื่อเช้านี้น่าจะไม่ หน่อยเลย
ไปเดินทางกันต่อครับตอนนี้ อยู่ที่ปตท.พุแค สระบุรี วิวข้างหน้าจะเป็นเขาขาดลพบุรีนะครับเพื่อนๆ เราออกมาได้สักพักหนึ่งครับมาถึงตรงนี้ก็หนึ่งร้อยสามกิโลเมตรนะครับจาก ที่บ้านมา เมื่อกี้เห็น biker เยอะเลยนะครับไม่แน่ใจว่าไปที่ไหนกันเส้นนี้เขาค้อหรือทับเบิก อากาศเย็นครับยี่สิบองศาโอ้โหลมทะลุผ่านเสื้อกาดเลยนะ รู้สึกแขนนี่เย็นๆเลยอ่ะ อุ้ยไอออนยูทีครับมีแหลกหลังคาด้วย ตอนนี้น้ำมันเราลดมาสองขีดแล้วนะครับเพื่อนๆ หนึ่งร้อยห้ากิโล ขีดละห้าสิบโลพอดี ตีไปคร่าวๆ ยินดีต้อนรับสู่จังหวัดลพบุรีอ้าวเพิ่งถึงลพบุรีเองเหรอ เมื่อกี้เห็นป้ายแวบๆ ไปแล้วครับ ถามถามพี่ๆเขาเมื่อกี้นะครับพี่ๆเขาจะไปเขาค้อนะครับแต่จะแวะไปที่บ้านก่อนว่างั้น โอ้ โอ้ยเวฟเวฟ เวฟก็แรงเด้ ตอนนี้แปดโมงสามสิบห้าครับเพื่อนๆ เราวิ่งมาแล้ว หนึ่งร้อยสี่สิบเอ็ดจุดเก้า กิโลเมตรนะครับอุณหภูมิอยู่ที่ ยี่สิบ องศา ตอนนี้ข้างหลังนี่เริ่มง่วงแล้วว่างั้น เดี๋ยวเราต้อง ไปหาคาเฟอีนกินดีกว่า ข้างหน้าละกันครับ เรามีบัตรพันไทยอยู่นะ <laughs> แต่ยังไม่ได้ใช้เลย เดี๋ยวไปใช้พันไทยสักหน่อย พี ที ข้างหน้าครับมีพันไทยหรือเปล่าไม่มี มีเหรอ โอ้มีมี มาแวะก่อนจักหน่อย โอ้ยแล้วพื้นลื่นด้วยนะ พันไทยอยู่นู่นนะครับข้างหน้าโอ้พี่ฟอซ่าที่ไปใส่ เฮ้ย ตอนนี้แต่งตัวเสร็จแล้วครับได้กาแฟมาแก้วหนึ่งนะ ไปเดี๋ยวเรา เดินทางกันต่อ หนัก ไม่รู้หนักอะไร <laughs> โอ้มีเสียง Big ไบค์แล้วนะ ตุ้มตับตุ้มตับเลย อึ๊บ อุ่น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  โอ้โอ้ ได้ยินแต่เสียง โอ้ แก๊ง ฮาร์เลย์เต็มเลย โอ้ เขียวแล้วโอ้พี่ไปไหนกันน้อ Biker Biker เจอหลายคันอยู่นะครับวันนี้ น่าจะออกไปเที่ยวกัน เขาค้อ ได้เสบียงมาแล้วครับเพื่อนๆ ก็เป็นมาม่านะครับแล้วก็มีขนมนิดหน่อยก็ข้าวนะครับ แล้วก็ไข่ เดี๋ยวไปทำไข่เจียวกินข้างบน แขวนไว้ฝั่งนี้เลยเนี่ยอย่างนี้เลยมัดตายเลย ไป เดี๋ยวเรา จะขึ้นภูทับเบิกแล้ว อ่าเดี๋ยวเราไปดู ที่กางเต็นท์มาขนของลงก่อนครับเพื่อน ตอนนี้เวลาห้าโมงยี่สิบสี่ครับเพื่อนๆอุณหภูมิอยู่ที่สิบแปดองศานะ เดี๋ยวเรา จะไปชมพระอาทิตย์ตกที่จุดชมวิวนะครับ เดี๋ยวให้ดู บรรยากาศ รอบๆณ ลานกลางเต็นท์ ดงสนนะ ที่อุทยานแห่งชาติภูหินร่องกล้านะครับ ครั้งก่อน ล่าสุดที่เรามา เรามาจอดรถตรงนี้แหละ นี่แล้วเราก็กางเต็นท์น่าจะแถวๆเนี้ยเนี่ยเนี่ยนั่นแหละเต็นท์เรา ถึงแล้วครับ ว้าว จุดชมพระอาทิตย์ตก ถึงแล้วครับเพื่อนๆจุดชมพระอาทิตย์ตกนะครับล่องกล้าฮั่นแนว อุทยานแห่งชาติภูหินร่องกล้านะครับโอ้โห อย่างสวย ขอถ่ายรูปสักรูป โอ้โหวิวอย่างสวยครับเพื่อนๆนะ วิวดีครับวิวดี นี่เลยครับมากับ Xmax เรา โอ้โห นี่เราเพิ่งเพิ่งเคยมาแวะตรงนี้นะ ตอนเย็นตอนนี้เวลาน่าจะห้าโมงสี่สิบแล้ว นี่ครับจุดชมพระอาทิตย์ตก ดู โอ้โหสุดลูกหูลูกตาจริงๆนะ very good สวยครับสวย ตอนนี้พระอาทิตย์ตกเรียบร้อยแล้วนะครับบรรลุภารกิจเราแล้ว เป็นวิวที่สวยงามจริงๆครับ ไม่ผิดหวังที่มาวันนี้นะ อุณหภูมิก็ หนาวนะครับหนาวเมื่อกี้อาบน้ำนี่โอ้โหหนาวเลย ไป เดี๋ยว เราก็จะเดินทางกลับ ลานกางเต็นท์เราแล้ว